สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกนัดเปิดสนาม คาวาซากิฟรอนตาเล่พ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป หนึ่งประตูต่อสอง โดยโยโกฮาม่ามารินอสนั้นได้ สอง ประตูครับในช่วงครึ่งแรก นาทีที่ สี่ จากทางด้านของทากุมะนิชิมุระ และนาทีที่ สามสิบแปด จากทางด้านของเอลแบร์ ส่วนทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นได้ หนึ่ง ประตูในช่วงทดเจ็บช่วงก่อนหมดเวลานาทีที่ เก้าสิบเอ็ด จากทางด้านของเคนโต จบเกมคู่นี้ครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่พ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยในนัดนี้นะครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่โดนใบแดงไล่ออกนาทีที่ แปดสิบหก จากการทำฟาวล์ของเจซิลิ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง ชัยนาทฮอร์นบิลครับพ่ายกับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อสาม โดยทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ สามสิบสาม จากการทำประตูของนันทวัฒน์สวนแก้วหลังจากนั้นครับเป็นชัยนาทฮอร์นบิลครับมาตีเสมอครับนาทีที่ ห้าสิบสาม ครับจากทางด้านของ ซิติพันธ์ ยาเส้นนะครับถ้าผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับ หลังจากนั้นเชียงใหม่ขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับนาทีที่ ห้าสิบห้า จากทางด้านของเมลวินเดอเรล หลังจากนั้นครับเชียงใหม่ครับหนีห่างเป็น สามหนึ่ง ครับจากคนเดิมครับนันทวัฒน์สวนแก้วก่อนจบเกมครับชัยนาทฮอร์นบิลมาตีตื้นขึ้นมาครับจากจุดโทษของดิเอโกซินวานาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จบเกมคู่นี้ครับชัยนาทฮอร์นบิลพ่ายกับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก ราชบุรี เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง โดยแบงคอกยูไนเต็ดนั้นได้ประตูครับในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบเก้า จากการทำประตูของ เฮอร์เบอร์ตี้ เฟร์นันเดส จากลูกที่จุดโทษ โดยในนัดนี้ครับทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ครับโดนใบแดงไล่ออกไปครับ จากการทำฟาวล์ของจิรวัฒน์ทองแสนพาวนาทีที่ ยี่สิบห้า มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันพาเดอร์บอลเอาชนะด้านไกเซอร์สลาเทิร์นไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยทางด้านพาเดอร์บอลได้ประตูชัยนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากการทำประตูของยันนิตออยเออร์ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไอทักเบลชวายครับพ่ายกับด้านโฮเทนคิวไป สอง ประตูต่อสาม โดยทางด้านของโฮเทนคิวได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ สิบสี่ จากฟาเบียนลีเซอร์ หลังจากนั้นครับโฮเทนคิวหนีห่าง สองศูนย์ ครับนาทีที่ ยี่สิบสอง จากทางด้านของโฮมเบิร์ตฟิยอนสัน หลังจากนั้นครับโฮเทนคิวหนีห่างไป สามศูนย์ ครับจากทีโมแบ็คคอร์สนาทีที่ สี่สิบแปด แต่ทางด้านบาชวายครับมายิง สอง ลูกรวดครับนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด จากทางด้านของมอริสมุททอฟและนาทีที่ หกสิบเก้า ดานิโลไวบี้จบเกมคู่นี้ครับไอทักบาชวายพ่ายกับทางด้านโฮเทนคิวไป สอง ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของเอเตอร์ดีวีซีของเนเธอร์แลนด์เดนฮาร์ดเอาชนะสโวเล่ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง อาร์เมเรซิตี้เสมอเฮลมอสสปอร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นอร์เดสพ่ายกับนัดวีวีเวโลไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เฮเลเคิลเสมอวิลเลียมทเวไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เฮสตาเสมอยอง พี เอส วี ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ท็อปออสเอาชนะด้าน เอฟ ซี ไอเฟนไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และยองอักมาเอาชนะด้านเดนบอสไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซี ของเนเธอร์แลนด์ อาร์ เค ซี วักไว้นะครับเอาชนะด้าน ฟอร์ทูน่าซิตาร์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านของ ฟอร์ทูน่าซิตาร์ได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ สี่สิบเก้า จากทางด้านของบูรัสยิสมาร์ทหลังจากนั้นวักไว้ยิง สาม ลูกรวดครับนาทีที่ เจ็ดสิบหก จากทางด้านของมิเคลคาเมอร์นาทีที่ แปดสิบหก จากยูเลียนโบเบเต้นาทีที่ เก้าสิบ จากเฟอร์เรนโยเซฟโซนจบเกมคู่นี้ครับวักไว้เอาชนะด้านฟอร์ทูน่าซิตาร์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีปีซ่าเสมอเวเนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยเวเนเซียนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ สิบเจ็ด จากทางด้านของอันโตนิโอกันเดล่าหลังจากนั้นก็ปีซ่ามาตีเสมอจากลูกที่จุดโทษของเฮนทอสกาลิโอซีนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จบเกมคู่นี้ครับปีซ่าเสมอเวเนเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมันเอาส์บวกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดย หนึ่ง ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบแปด จากการทำประตูของเฟรดริกเยนเซนจบเกมคู่นี้เอาส์บวกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซัสซูโอโลพ่ายกับนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง โดยนาโปลีนั้นได้ สอง ลูกรวดครับนาทีที่ สิบสอง จากการทำประตูของคริสเชน คูวัสชิตนะครับถ้าผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับและอีกลูกหนึ่งนาทีที่ สามสิบสาม จากวิเตอร์โอเฮนเซนจบเกมคู่นี้ครับซัสซูโอโลพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสโอแซพลิกล็อกเอาชนะด้านโอลิมปิกลียงไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยโอลิมปิกลียงนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ สามสิบหก จากการทำประตูของมูซาเดมเบเล่หลังจากนั้นโอแซยิง สอง ลูกรวดครับนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากลูกที่จุดโทษของเกดองเปแรงและนาทีที่ ห้าสิบสาม ครับจากจูสเบลจบเกมคู่นี้ครับโอแซพลิกล็อกเอาชนะโอลิมปิกลียงไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนคาตาเคนาเอาชนะเรอัลโอบิโดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านคาตาเคนานั้นได้ สอง ลูกรวดในช่วงครึ่งแรกครับจากทางด้านของอีวานมาโตสนาทีที่ เก้า และดาเมียนมุสโตในนาทีที่ สามสิบแปด ส่วนเรอัลโอบิโดครับมาตีไข่แตกนาทีที่ แปดสิบ จากเรอันนาโดเชคเวล่า นาทีที่ แปดสิบ จบเกมคู่นี้ครับคาตาเคนาเอาชนะด้านเรอัลโอบิโดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกาดิฟเอาชนะทางด้านเรดดิ้งไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดย หนึ่ง ประตูครับเกิดขึ้นนาทีช่วงทดเจ็บก่อนจบเกมครับนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด จากการนำประตูของโรเมนซอยอสจบเกมคู่นี้คาดิฟเอาชนะด้านเรดดิ้งไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของลาลีกาของสเปนคิโรนาถล่มเอาชนะด้านอามาเรียไป หก ประตูต่อ สอง โดยทางด้านของคิโรนานั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ แปด จากการทำประตูของวาเลนติน เคสเทลานอสนาทีที่ สามสิบสี่ จากวิกเตอร์ทักการคอปนาทีที่ สามสิบหก จากทางด้านของโรดิโก ริเกเมรีเซ่นาทีที่ สามสิบหก นาทีที่ สี่สิบสาม ครับจากทางด้านของ คาบีเอ เฮอร์นันเดส กาเรล่านาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด อีวาน มาติน และนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า จากคริสเตียน สตูอานีส่วนทางด้านอเมเรียได้ สอง ประตูครับ นาทีที่ หกสิบหก จากทางด้านของราจี รามาซานีและนาทีที่ แปดสิบเอ็ด จากเอลบิรัส ตูเล่จบเกมคู่นี้ครับคิโรนาเอาชนะทางด้านอเมเรียไป หก ประตูต่อ สอง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ